สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาดูข่าวกีฬาค่ำวันนี้นะคะ อยู่กับกุ้งแล้วก็พี่แบงค์ค่ะ มาดูความเคลื่อนไหวก่อนอื่นไป
ครับ
เริ่มกันที่กีฬาที่เกิดขึ้นในบ้านเรากันก่อนก่อนที่จะไปแสดงความยินดีกับแมนยูแล้วก็ใช้คำว่าเตรียมแสดงความยินดีกับลิเวอร์พูลก็ได้ในเกมลีก
อ่ะ ครับ
น่าจะได้ไหม
สุดสัปดาห์นี้นะก็เดี๋ยวรอดูกันครับ
ใช่ค่ะ ค่ะก่อนอื่นเราไปเริ่มกันที่ความพร้อมของลอนโบไทยค่ะ ก็พร้อมลุยศึกใหญ่นะคะ ชิงแชมป์เอเชียที่จะเกิดขึ้นปลายเดือนนี้ค่ะ นางภัสสรไบรอันนายกสมาคมกีฬาลอนโบแห่งประเทศไทย และนายมินโฮคิม กรรมการบริษัทเมกาเลเจนด์ผู้สนับสนุนของสมาคม พร้อมด้วยกรรมการบริหารสมาคมค่ะ วันนี้ได้ร่วมในงานแถลงข่าวในการเก็บตัวฝึกซ้อมของบรรดานักกีฬาลอนโบทีมชาติไทยนะคะ ก็ปักหลักฝึกซ้อมอยู่ที่โคโค่อินดอร์สปอร์ตคลับจังหวัดชลบุรีค่ะ
ของนักกีฬาของเราคือเรื่องการปรับตัว คุณปรับตัวได้เร็ว ผลงานก็ตามมา ทางสมาคมก็มั่นใจนะคะว่านักกีฬาของเราจะไปทำผลงานให้กับสมาคมได้ ส่วนแมตช์ต่อไปของสมาคมกีฬาลอนโบว์ประเทศไทยที่มีแผนคือแมตช์ไลออนซิตี้คัพที่ประเทศสิงคโปร์ แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่ทำ ranking นะคะ เพราะว่าตอนนี้ลอนโบมีทางสหพันธ์ได้เปิดเผยมาว่าจากการประชุมเราจะมีการทำ ranking เพราะว่าสามารถต่อยอดไปเข้าโอลิมปิก จะมีโอกาสเข้าโอลิมปิกที่ซิดนีย์ที่ออสเตรเลียเป็นเจ้าภาพนะคะในหลังจากที่อเมริกาประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเรามีการทำ MOU กับมกีฬาแห่งชาติเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็ต้องดำเนินการต่อ ซึ่งแผนต่อไปของเราก็ต้องมุ่งหวังไปที่ทางมกีฬาแห่งชาติ ซึ่งไประดับ โรงเรียนนะคะ ระดับโรงเรียน เพราะระดับมหาลัยนี่เข้าไปแล้ว เราต้องเข้าไประดับกีฬาของโรงเรียนต่างๆ
ค่ะนี่ก็เป็นแผนงานบางส่วนของสมาคมกีฬาลอนโบนะคะ แต่ว่าเร็วๆนี้ค่ะ นักกีฬาลอนโบของไทยเราเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่เพื่อที่จะไปแข่งขันรายการสำคัญนะคะเอเชียนลอนโบแชมเปี้ยนชิพครั้งที่ 16 และเอเชียนลอนโบครั้งที่ 14 จะแข่งขันวันที่ 27 เมษายนถึง 4 พฤษภาคมนี้ที่เมืองคลาร์กประเทศฟิลิปปินส์โดยมีนักกีฬารวมทั้งสิ้น 14 คนด้วยกันค่ะ